สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำแมวที่เราควรที่จะนำมาเลี้ยงรวมกันบ้านเดียวกันโดยมีสายพันธุ์เพศอายุ เกี่ยวไหมสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวให้สัตวแพทย์แนะนำว่า เวลาที่เราจะเลือกแมวมาเลี้ยงไว้ในบ้านสักสองตัว เราควรจะพิจารณาจากเรื่องอะไร เป็นสำคัญ
ก่อนอื่นก็คงเป็นความชอบของเจ้าของนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบตัวไหน ตัวไหนโดนใจ สีสันโดนใจ นิสัยโดนใจ ก็เลือกเข้าบ้านนะคะ ส่วนเรื่อง การเลือกเพศนี่ก็จะเป็น อนาคตที่เจ้าของอาจจะแพลนว่าอยากให้ น้องแมวของเรามีมีลูกๆไหม หรือว่าอาจจะไม่ได้อยากมีลูกแต่อยากเลี้ยงเพศที่แตกต่างกันเพื่อที่มีความเขาเรียกว่าสมดุลของฮอร์โมนต่างๆนะคะ เพราะ เท่าที่ดูมาเวลาเราเลี้ยงเพศตรงข้ามอยู่ด้วยกันเขาจะไม่ค่อยตีกันเหมือนกับเพศผู้ด้วยกันหรือเพศเมียด้วยกันนะคะ ก็อาจจะเป็น ส่วนมากแล้วกันค่ะ เป็นสมดุลทางอารมณ์ แต่ถ้าหากว่าบ้านไหนไม่ได้อยากให้เด็กๆผสมพันธุ์หรือว่ามีลูกก็แนะนำทำหมันน้องแมวเพศเมียได้เลยตั้งแต่อายุ ห้าถึงหก เดือนเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะคะ ส่วนเพศผู้เราอยากได้ตัวใหญ่ๆ หรือว่าช่วยลดปัญหาการเกิดอ่าก็ท่อทางเดินปัสสาวะติดตันน้องแมวอ้วนเร็วจนเกินไป ก็อาจจะดีเลย์การทำหมันน้องแมวเพศผู้ออกไปจนน้องอายุปีหนึ่งปีกว่าขึ้นไป หรือจะไม่ทำหมันเพศผู้เลยก็ได้ หากว่าเราทำหมันน้องแมวเพศเมียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็สำหรับ เรื่องของการเลี้ยงแมว สิ่งสำคัญก็คือควรที่จะให้เขาเรียนรู้ รวมถึงการที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ก็จะเป็นการดี เพราะว่าอย่างน้อยๆเรื่องการได้ใช้พวกฮอร์โมนอุตส่าห์เกิดมา เป็นตัวผู้ตัวเมียก็ควรที่จะสักครั้งหนึ่งมีการ ตั้งครรภ์สักคอกโดยที่วางแผนในการเลี้ยงอาจจะหา คนที่รักแมวมาแชร์กันหรือมาแบ่งปันกันดีกว่าที่จะไป ซื้อหรือว่าไปจองจากฟาร์มมาซึ่ง แน่นอนก็อาจจะเป็นเรื่องของราคาที่แพงแล้วก็ในเรื่องของการที่แมวที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปนี่บางทีอาจจะแฝงมาด้วย เชื้อไวรัสเชื้อโรคที่เราไม่ได้ คิดไว้หรือว่าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นหรือแม้กระทั่งฟาร์มเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นแต่บางทีถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปโอกาสที่จะเกิดหรือว่าความเสี่ยงมันก็มีเหมือนกันสำหรับตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ บริติชผสมกับพันธุ์ สกอตติชโฟลด์ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ แล้วส่วนตัวเมียที่เป็นก่อนหน้านั้นก็คือ คล้ายๆกับมีส่วนผสมของเปอร์เซีย ก็อาจจะมีเรื่องของพวกวิเชียรมาศมาเป็นลูกเสี้ยวกันมา เนื่องจากเป็นสายพันธุ์ที่ผสมมาทั้งคู่ สำหรับแมวในเรื่องของการผสมกันไม่มีปัญหาเพราะว่าไซส์เขาใกล้เคียงกัน เวลาที่ผสมออกมา ถ้าหากว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องโครงสร้างเรื่องหูพับแบบนกฮูกแบบสกอตติชโฟลด์ที่เป็นหูพับก็สามารถที่จะ ผสมพันธุ์กันได้ ก็จะไม่ได้เกิดปัญหาที่เรื้อรังหรือว่าเป็นปัญหาได้สำหรับสกอตติชโฟลด์ที่เป็นหูปิดกับรูหูเลยเนาะ แล้วก็สำหรับ สองตัวนี้ก็คาดหวังที่จะให้ มีลูกด้วยกัน ก็ลองดูว่าถ้าเขามีลูกเดี๋ยวเราจะอัปเดตดูว่าระหว่างลูกเสี้ยวของเปอร์เซียกับวิเชียรมาศ หรือว่าลูกเสี้ยวของสกอตติชโฟลด์กับ British Shorthair ความน่ารักของ gen ต่อไปหรือว่าลูกของเขาจะเป็นอย่างไร ก็สำหรับสองตัวนี้ก็ เหมือนกับตัวผู้หญิงตัวสีขาวก่อนหน้านี้เขาเกิดก่อนวัคซีนก็จะครบแล้ว วันนี้มาก็คือมาฝากเลี้ยงที่เราแล้วก็อาบน้ำแล้วก็สำหรับตัวเมียก็ทำการป้องกันปรสิตก็คือพวกเห็บหมัดไลหยอดหลังไปสำหรับตัวนี้วัคซีนก็จะครบช้ากว่าเนื่องจากเขาอายุน้อยกว่าแต่ว่าด้วยด้วยที่เขาเป็นผู้ชายโครงสร้างเขาก็จะใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่า ก็วันนี้ก็มาทำวัคซีนเพื่อที่จะได้วัคซีนครบตามโปรแกรมสำหรับ ลูกแมวที่ช่วงนี้ก็เข้าสู่กำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วสำหรับเพศเมียสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้แล้ว ถึงแม้ว่าอายุเขาจะน้อยห้าหกเดือนเขาสามารถที่จะมาตั้งครรภ์ได้แล้วนะเวลาที่ท่านใดที่เลี้ยงรวมกันถ้าหากว่า มีข้อจำกัดไม่อยากให้มีลูกต้องระวังดีๆเวลาที่เลี้ยงรวมกัน ห้าหก เดือนนี่วัคซีนครบต้องถ้าไม่อยากทำหมันว่าเห็นว่าเขาเด็กเกินไปก็สามารถที่จะแยกกันเลี้ยงอยู่คนละห้องเลยถ้าอยู่ใกล้ๆกันโอกาสที่ เขามีความผูกพันมีความคุ้นกลิ่นคุ้นชินกันอยู่แล้วเขาสามารถ featuring กันได้แบบไม่รู้ตัวเผลอทีนึงก็ได้ลูกแล้วสำหรับท่านใดที่ จะเลี้ยงแมวก็วางแผนดูว่าจะเลี้ยงเพื่อให้เขามีลูกสักคอกหรือว่าจะ วางแผนที่จะทำหมันตัว เมีย จะมีความปลอดภัยแล้วก็มีข้อดีมากกว่าทำหมันเพศผู้ในวัยเด็กนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์ม แห่งคลินิกอันยองที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเข้ากันได้ระหว่างความสมดุลทางเพศนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ